อันนี้ เขาเรียกว่าสมมุติมันคือ จดหมายจดหมายเนี่ยจดหมายก็ต้องมีองค์ประกอบของจดหมายใช่ไหมคะในองค์ประกอบของจดหมายว่า ในการเขียนจดหมายนั้นสิ่งที่สำคัญที่ต้องเขียนลงจดหมายบ้างจะมี ข้อความตรงไหนส่วนไหนต้องเป็นยังไงใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งหน้ากระดาษหน้าหนึ่งที่เราจะเขียนจดหมายเนาะทีนี้คุณครูขอตัวแทน เอากี่คนดีเอา3 คนตัวแทน3 คนออกมาหน้าชั้นค่ะเชิญเลยใครจะเป็นตัวแทน เพื่อนๆก็ดูช่วยเพื่อนๆที่อยู่ข้างหน้าห้องด้วยนะคะว่า จะติดตรงไหนอะไรยังไงเพราะคุณครูจะมีอันนี้เขาเรียกว่าองค์ประกอบของจดหมายแต่ละส่วนนะคะว่าข้อความตรงไหนควรอยู่ตรงไหนเนื้อหาตรงนี้ควรเป็นอย่างไรให้เพื่อนติดแล้วเรามาช่วยกันดูว่าเพื่อน ติดแต่ละองค์ประกอบแต่ละส่วนเป็นส่วนไหนเนาะ ครบ6ส่วนไหมคะ
ถูกค่ะ
ครบ6ส่วนตามนี้ตอนเราเคยเขียนจดหมายที่ผ่านมาประมาณนี้ไหมคิดว่าถูกไหมคะ6องค์ประกอบ
ถูกค่ะ
เรามาดูส่วนที่1ก่อนส่วนที่1คืออะไรคะ
ที่อยู่ผู้เขียน
1คือที่อยู่ของผู้เขียนผู้เขียนในที่นี้หมายถึงตัวใคร
ตัวเราเอง
หมายถึงตัวของเราเองที่ต้องการจะเขียนจดหมายใช่ไหมคะเราต้องระบุที่อยู่ของเราให้ชัดเจน เราจะมีตัวอย่างจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ให้ดูใช่ไหมทีนี้เราดูว่าเขาเขียนจดหมายอย่างไร
ผมได้รับของที่คุณยายฝากมาให้มาเรียบร้อยแล้ว
ในที่นี้เราเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองคำลงท้ายต้องเป็นคำว่า อ่านเมื่อกี้คำว่าอะไรคะ
ด้วยความเคารพอย่างสูง
เขียนหาคุณตาเขียนหาคุณตาเราจะขึ้นต้นว่า
กราบเท้าคุณตาที่เคารพ
เก่งมากค่ะสุดท้ายคำลงท้ายเสร็จปุ๊บเป็นชื่อผู้
ผู้เขียน
เขียนให้ลงชื่อใครคะ
ชื่อตนเอง
ให้ครูมี จดหมายน้อยให้ จดหมายน้อยอันนี้เป็นจดหมายน้อยนะ จดหมายน้อยของคุณครู
14 หมู่ 3 ตำบลนาถ่อน อำเภอ
ที่หนึ่งที่อยู่ติดถูกไหมคะ
ถูก
วันที่ถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
แสดงว่าเพื่อนเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้องใช่ไหมคะปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มากับน้าสวยเรียบร้อยแล้ว ลำไยลูกโต รสชาติหวานอร่อยมากเลยครับ เชียง นะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายธนพัฒน์ขอบคุณครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ข้อความตรงกันไหมคะ
ตรงครับ
ตรงติดเหมือนกันเลยใช่ไหมทั้งสองกลุ่มก็แสดงว่าเราสามารถเรียงลำดับองค์ประกอบของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองแล้วก็ญาติได้ ถูกต้องครูจะให้นักเรียนลองเขียนจดหมายหา ผู้ปกครองของ ตนเองเดี๋ยวจะ
ครับ ผมได้รับขนมที่คุณแม่ส่งมาแล้วนะครับ ขนมอร่อยมากเลย น้องชอบมาก กราบเท้าคุณย่าที่เคารพ สวัสดีครับคุณย่า ผมได้รับเสื้อผ้าที่คุณย่าฝากมากับน้ามิ้นเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะจากที่ได้ลองเขียนจดหมายไปเองแล้วยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้เพราะว่าเราได้รู้ถึงอะไรคะองค์ประกอบต่างๆของจดหมายแล้วใช่ไหมคะองค์ประกอบของจดหมายมีกี่ส่วนคะหลักๆเลย
หกส่วน
มี6ส่วนเราทราบตรงนี้แล้วเราก็สามารถเขียนได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าในส่วนต่างๆของจดหมายก็จะเป็นข้อมูลของเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ใช่ไหมคะเนื้อความที่เราต้องการเขียนวันที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าวันที่เราเขียนคือวันไหนใช่ไหมคะแล้วก็